ผู้ชมฮะแขกรับเชิญนี้บอกเลยว่าตัวเองเป็นพิธีกรยังตื่นเต้นเลย
ค่ะ
ไม่คิดว่าคุณนายธัญญ่าอย่างพี่ย่าเขาสนิทกันอยู่แล้วล่ะ
อ่าฮะค่ะ
แต่ไม่คิดว่าพี่ย่าจะหลอกเขาอีท่าไหนให้มาออกรายการแฉ
เชิญเชิญใช้คำว่าเชิญดีกว่า
พี่เป๊กบอกว่าหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
เออ
คำถามมีอยู่เยอะเลยเช่นแบบว่าเฮ้ยเวลาเจ้าชู้ทีต้องจ่ายเงินคุณนายธัญญ่าเนี่ยเป็นสิบสิบล้านจริงไหมเป็นรถคันหนึ่งจริงไหม
อ่า ค่ะ
ขอต้อนรับพี่ธัญญ่าแล้วก็พี่เป๊กสัญชัยสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป๊กตื่นเต้นไหมอ่ะ
ตื่นเต้น
พี่เป๊กเป็นคนในข่าวเป็นคนในสื่อพี่เป๊กรู้ตัวป่ะ
ไม่รู้ครับ
นี่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นไม่รู้นะแต่เพิ่งไปฉี่ใส่ขวดเมื่อกี้
พี่เป๊กบอกไม่ทราบ
ข้างๆสตู
<laughs>
พี่เป๊กจ๋าต้องถามสถานะพี่กับพี่ธัญญ่าตอนนี้เป็นแฟน
อะไรนะตอน
เป็นแฟนกันไหม
ตอนนี้เป็นแฟนกันไหมเป็นแฟนกันไหม
เป็นสามีเปล่า
เออต้องใช้คำว่าสามีภรรยา
เป็นสามีภรรยา
สามีภรรยา
เดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกกันตลอดเวลา
คือยังไงพี่ย่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกกันตลอดเวลา
ก็ทะเลาะกันบ่อยแต่ว่าหลังๆมันนี้ไม่ไม่ทะเลาะละ
ค่ะ
ก็คือว่าเรา
อืม
คุยกัน
ก็คุยกันเหมือนแบบแก่แล้วอะไม่รู้จะทะเลาะจะงอนกันไปเพื่ออะไร
อืม
ที่ผ่านมาจริงๆก็ก็ทำเป็นเล่นตัวแบบนั้นแหละอยากได้เงินไง
อืม
อ่า พี่เป๊กต้องถามอย่างนี้เรื่องราวของพี่เป๊กอ่ะ คนติดตามมาตลอดเลย
อืม
อยากจะฟังทางฝั่งพี่เป๊กว่าเฮ้ย มันเหมือนเป็นเวลาที่ดูข่าวพี่เป๊กกับคุณนายธัญญ่า
ค่ะ
หรือดูอะไรมันเหมือนดูละครอ่ะ
อืม
พี่รู้สึกยังไงที่คนกว่าหกสิบล้านคนอ่ะบางคนอาจจะไม่ถึงเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่าล้านละ
ไม่เจ็ดสิบกว่าล้านคือเราต้องย้อนย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นๆก็สักหกสิบกว่าล้านคน
ไม่นับเกิดใหม่อืม
ตั้งแต่สมัยก่อน
ไม่นับเด็กเกิดใหม่อ่ะ
ไม่นับเด็กเกิดใหม่อ่ะ
พี่รู้สึกไงคนหกสิบล้านคนดูชีวิตพี่เหมือนละครเลยอ่ะ
รู้สึกอายเขาครับรู้สึกรู้สึกน่าเบื่อตัวเองมากเลยว่ามีข่าวซ้ำซากเรื่องพวกนี้
เวลาที่พี่เจอข่าวมีข่าวปุ๊บเอาละพี่เป๊กพี่เป๊กข่าวพี่เป๊กคิดคนน้อยพี่เป๊กคิดคนนี้เวลาพี่เป๊กออกไปเจอคนข้างนอกเขามองกันยังไงบ้างพี่
เดินผ่านนี่ก็ซุบซิบซุบซิบ
อ่า
ทุกคนเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วพี่ทำยังไงเวลาเจอเขาซุบซิบซุบซิบ
รู้สึกว่า แกล้งไม่เห็น
<laughs>
จริงๆคือซุบซิบต่อหน้าพี่เลยเหรอ
ต่อหน้าเลย ตลอดเวลา
เนอะแล้วพี่ก็ต้องทำเป็นมองไม่เห็นอย่างนั้นอะ
ก็มันจะทำไงดีจะได้ไปบอกเขาเฮ้ยอย่าซุบซิบกันอย่างเงี้ยไม่ได้
คงไม่ได้นะคนคงไม่ได้เนาะเออ
เคยได้ยินจะจะอะไรบ้างพี่เคยได้ยินแบบว่าเดินผ่านปุ๊บ
เราได้ยินเขาพูดเลยอะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงผัวธัญญ่าคนนั้น
<laughs>
ได้ยินประจำเลยนะครับแบบนี้
อ่า
ก็ชินละ
ค่ะ
ฮะ พี่เป๊กย้อนกลับไป เขาบอกว่า
ย้อนไปไหน
ย้อนกลับไปตอนสมัยที่ครั้งหนึ่งหนูอยู่ในเออคุณนายธัญญ่าจะต้องไปขึ้นเครื่องแต่เช้าแล้วแบบว่าไปบุกหาพี่ที่ใต้นะ
แหมวัดดาวถามตอนนี้เลยเออ
วัน
ก็
วันนั้นพี่เป๊กจะมีเซนส์มีอะไรก่อนล่วงหน้าไหมว่าวันนี้ธัญญ่าบุกแน่
อันที่พี่ธัญญาปีนรั้วเหรอ
ใช
โอ้
อ่าอ่า
ปีน่รั้วแล้วยืมเก้าอี้เก้าอี้
ใช
อ่า
พลาสติกเขาไปปีนน่ะนะนะฮะพี่พี่พี่จะมีเซนส์ไหมว่าวันนี้เมียกูบุกแน่
่
มีนะก็เลยทำให้แกล้งนอนอ่านหนังสืออยู่บนเตียง
มีเซนส์หรือว่ามีคนรายงานเพราะตอนที่เนี่ยลงจากเครื่องอ่ะแล้วดันปวดฉี่
เออ ค่ะ อ่า
แล้วไปเข้าห้องน้ำแล้วดันแบบเห็นว่าคนที่มันอยู่ตรงบูธอะไรสักอย่างอ่ะเห็นเขาเห็นแล้วเขาแบบ
ช็อก
รีบกดโทรศัพท์อ่ะเราก็โอ้โหครั้งนี้แบบเสียเที่ยวแน่ๆเลยอ่ะซึ่งมันก็จริง
เออ อืม
ครั้งนั้นคุณธัญญ่าได้ข่าวมาว่ายังไงตอนนั้นอยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าพี่ย่าเสร็จจากรายการพี่ย่าเธอจะรีบไปไหนปกตินางจะไปปีนผ้าของนางเนี่ยวะล่ะ
เออโหนผ้า
แป๊บหนึ่งมดแป๊บหนึ่งไปไหนพี่จะไปไหนพี่เย็นไม่เย็นมดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังด้วยความอยากคุณนายจะไปไหนนางก็ยังไม่เล่าเว้ยเดี๋ยวก่อนไปจับโจรแป๊บหนึ่งก่อนจับโจรที่ไหน
เออ
ไปจับสรุปบอกว่าไปจับโจรต่างจังหวัดจับยังไงแล้วพี่จะไปปีนยังไงไม่เป็นไร
ปีนรั้ว
เดี๋ยวพี่เอาเก้าอี้พลาสติกปีนเอา
ใช่
พี่รู้สึกว่าแฟนพี่เป็นคนมุมะมุมานะขนาดไหนฮะ
ผมนอนอยู่บนเตียงวันนั้นจำได้เลยว่าเดินนอนอยู่บนเตียง
พี่แต่แค่รู้ว่าลับหลังอะพี่จัดการส่งไปแล้ว
เอารู้ได้ไง
มอเพราะว่าตอนที่ไปถึงอะ
ตอนนั้นคุณได้ข่าวมาว่า
อยู่แต่ว่าตอนไปถึงปุ๊บอะเราเห็นละคนขับรถที่ไปขี่มอไซค์กลับเข้ามา
อ่า
แล้วตอนที่เราปีนรั้ว คือถ้าเกิดว่าชีวิตปกติอะมันจะไม่มีคนอยู่ หน้าบ้านหน้าประตูแต่เนี้ยนั่งกันสลอนเลยอะ
อืม
เออ
คือนั่งกันเหมือนรอเรารอแล้วพอเรากระโดดลงตุ๊บแล้วประตูอยู่แค่ตรงเนี้ยทุกคน
เป็นพิรุธ
อ่า
ก็ อ้าวคุณธัญญ่าทำไมไม่เข้าทางประตู
ปีนทำไม
<laughs>
แล้วก็บุกเข้าไปใน
ทำไมไม่เข้าประตูดีๆครับอย่างเงี้ย
ใช่
เหรอแสดง
แล้วมอไซค์ก็มาก็คือมอไซค์ก็เพิ่งไปส่ง
อืม
ผู้หญิง นั่นแหละเราก็เสียเที่ยวก็รู้ตั้งแต่สนามบินแล้ว
เพราะว่าเราเข้าห้องน้ำแล้วมีคนส่งข้อความไปบอกเงี้ยเหรอคะ
ใช่ก็เห็นท่าเขาแล้วพี่เป๊กพอเปิดเข้าไปในห้องปุ๊บ อ้าวธัญญ่ามาได้ไงเล่นละครไม่เก่งเลยอ่ะ
นี่เราเราเราก็เดินมาจับหัวใจเลยทำไมอ่านหนังสือหัวใจเต้นแรงขนาดนี้
อ่า
จำได้เลย
เหรอ
ใช่
แต่พี่เป๊กเนียนสุด แล้ววันนั้นก็ไม่ได้ปราบโจร
ก็ไม่เจอไง
นะก็ต้องกลับมา
และแต่ว่าเราเราก็บอกว่า คืนนี้นะจะไม่กลับกรุงเทพ
เออ
อ้าว
จะรอดูว่าผู้หญิงจะกลับมาเมื่อไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าพี่จะซ่อนก็ซ่อนให้ดีละกัน
อืม อ่า
อ่า
เออ
ปรากฏว่า
เขาก็ส่งกลับกรุงเทพแล้วไงคะ ส่งผู้หญิงกลับกรุงเทพใช่ไหมใช่เอ๋
<laughs> สมัยก่อนจนวันหนึ่งเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าพี่ย่า
ใช่
พี่เป๊กรู้สึกไงหลังๆนางบอกว่ามีไปเถอะไม่สนใจแล้ว
ซอฟเลยอ่ะอืม
ต้องถามความรู้สึกผู้ชายบ้างเราถามนางมาตลอดว่า นางบอกนางเหนื่อย พี่เป๊กรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าพี่ย่าบอกพอเหอะพี่เต็มที่
สักสามปีที่แล้วก็ดีใจนะ
เออ
แต่มดดำก็ลองก็ดูสิ ก็
อะไร
สี่ห้าเดือนที่ผ่านมานี้เป็นยังไงล่ะมีไหม
<laughs>
โอ้โห
สี่ห้าเดือนที่ผ่านมานี่เป็นไง
ก็จริงๆก็ไม่ได้ว่าไงก็บอกแล้วก็ต้องคุมให้ได้อยู่ให้เป็นแค่นั้นแหละใช่ไหมอะ
จริง เห็นด้วย
เนาะ
นั่นแหละ
อุ้ย
เพราะว่าเนี่ยมีเราใช่ป่ะแล้วก็มีอีกคนนึงมีเอมี่กลิ่นประทุมก็จะเป็นแบบว่าอยู่
อ๋อสมาคมบ้านพี่เป๊ก
สมาคมบ้านพี่เป๊กแต่ก็คือจะอยู่ข้างพี่ธัญญ่าตลอดแล้วก็คือเนี่ยก็คือจะโดนพวกเราด่าตลอดคือถ้าทำอะไรที่มันแบบ คืออย่าได้มีเด็กคนไหนได้โผล่มาเลยไม่งั้นนะตายจริงๆพูดอย่างเงี้ยอีนี่ก็จะแบบไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้ก็ตื่นตระหนกว่าแบบว่านี่แหละอย่าอย่าอย่าไปบอกพี่ธัญญ่าไม่บอกแต่ว่าถ้ามานะฆ่าแทนเลยอย่างนี้เลยกลิ่นเอ
เออ
นี่
มี่
โกรธ
พูดเอาเอา
กลิ่นก็เหมือน
แทน
พูดเอาใจธัญญ่าใช่ป่ะ ปกติพี่เป๊กโอเคโอเค
ตอนฉันไปที่ใต้ฉันพูดแบบนี้หรือเปล่าฉันพูดแบบนี้ตอนฉันไปบ้านเธอที่ใต้ฉันกับเอมี่กลิ่นพูดแบบนี้ว่าถ้าอย่าจะเหยียบมาบ้านนี้นะไม่งั้นตายฉันพูดแล้ว
ไม่พี่ย่า
อืม
อืม
กฎหนึ่งที่พี่ย่าให้กับพี่เป๊ก มีได้ ใช้คำว่าผู้ดูแลได้
ได้
แต่กฎของคุณคือ
ก็ ก็คือต้องต้องต้องยังไงอ่ะก็
อยู่ในเส้นอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่
ไหนบอกจะขายหมูปิ้ง
ก็อย่ามายุ่ง
เขามาวันนี้ดีใจสุดๆ
ขายหมูปิ้งไงพี่เป๊กถาม
เขาไม่เคยออก
จริงๆไม่
อ่ะ
รายการไหนเลย
เคยเชื่อว่ารู้จักกับพี่เป๊กมาแต่เด็กๆไม่เคยคิดว่าเขาจะยอมออกรายการได้อ่ะ
อ๋อ
ก็เนี่ยหมูปิ้งอ่ะยอมมา
ก็นี่เป็นนี่นี่เป็นรายการแรกในชีวิตนะครับ
ขอบคุณมากๆ
ครับ
จริง
จริงๆพี่ไม่เคยคิดว่าเขาจะยอมออกรายการจน
พี่เขาบอกจะมาขายหมูปิ้ง
ไม่ยอม
ก็ทีมงานถามพี่มดขาพี่เป๊กมาได้บอกอ๋อกูให้ทั้งรายการเลยค่ะขอให้มาจริงเถอะไม่ต้องจริงๆทีมงานบอกพี่มดพี่เป๊กฮะเดี๋ยวก่อนนะใคร
เออเออ
ยังยอมมา
เป๊กไหน บอกพี่เป๊กสนใจกูไม่เชื่อ
เออ
โอ้ไม่เชื่อบอกอ๋อถ้าเขามาจริงจะขายเลยขายเลยค่ะเบรกสามเต็มเหนียวไปเลยค่ะ
เออ
จริงๆพี่ย่าถามจริงๆพี่เป๊กตอนที่พี่ย่าบอกเอาละพี่เป๊กจะมีน้องๆกี่คนก็ได้
อ่าฮะ
พี่เป๊ก happy ไหมโลกเป็นของเราไหม
อืม
ก็ไม่ได้ happy เพราะว่ามันผ่านผ่าน
ผ่านมาหมดแล้ว
ผ่านมาหมดแล้วครับผ่านหลายๆจุดมาแล้วแล้วก็ทุกวันนี้ก็ คนดูแลน้องๆที่มีก็ไม่ได้มีอะไรเรื่องแบบนั้นช่วยดูแลบ้านดูแล
จริงเหรอ
พี่จ๋าครั้งหนึ่งตอนนั้นเพราะว่ารู้เรารู้ว่าพี่ย่าเป็นคนที่ไม่ซื้อรถเป็นคนไม่ซื้อของอะไรเลยพี่เป๊กนึกออกป่ะวันหนึ่ง เห็นนางซื้อขับจากัวมาเว้ย
เออ
อันนี้คืออยู่กับนาง นางเอ้า ธัญญ่า ทำไมเธอขับจากัวแล้วล่ะในแบบว่าจากที่แบบเป็นคนผู้หญิงที่ไม่เคยใช้เงินเลยอ่ะ
เออ อ่าฮะ
อ้าวทำไมเปล่าจับได้ก็เลยเขาก็เลยซื้อมางอ
ซื้อรถให้เออ
พี่จริงมั้ยถ้าสมมติธัญญ่าจับได้ทีหนึ่งคุณนายธัญญ่าจับได้ทีหนึ่งพี่จะซื้อรถมาง้อเป็นคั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 นจริงไหม
อันนั้นมันเรื่องใหญ่
อ่า
มัน
ถ้าเรื่องใหญ่ก็จะของใหญ่หน่อย
ถ้าสมมติเรื่องเล็กๆล่ะ
ของใหญ่หน่อย ก็
แบรนด์เนมตัดไปเพราะผู้หญิงคนนี้ไม่เอา
เอา
เออ
อืม
ก็ต้องมีวางนิดหน่อยแล้วแต่
วางเงินเหรอพี่
วางเงิน <laughs> แล้วแต่เรื่องเรื่องใหญ่เรื่องเล็กครับ
ก็คือถ้าถ้าซองหนา
เออ
เออ
ก็จะ หายง่าย
อ่า
ยิ่งแค่โอนเข้าบัญชีหายเลย
เออ
อันนี้เรื่องจริงๆไหม
หายงาน
นี่ปัจจุบันยังเป็นอยู่เลยนะ
จริง
เป็นไหมพี่
เป็น
หมายถึงว่าถ้าสมมติวันนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆจับได้อะ
เป็น
กิ๊กกักกิ๊กกักบางๆไม่เป็นไร ใส่ซอง
บางบางบางไม่หายไม่หายโกรธ
บางๆไม่หายถ้าโอน
ไม่หาย
บางบางไม่หาย
เข้าบัญชีหาย
โอนเข้าบัญชีแสดงว่าเยอะหาย
เออ
แล้วมันหายไปโดยปริไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย
โอ้หาย
ความโกรธหายเหรอครับพี่ย่าพอเข้าบัญชีเนี่ย
หาย ใช่ถ้ามากพอนี่หายเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วคดี
เออ
พี่
ล่าสุดอ่ะคดีล่าสุดเนี่ยได้เยอะไหม
เออ
เอ้ย
อ้าว ทำไมอ่ะอยากรู้
เข้าเรื่องอีกแล้ว
คดีไม่คดีล่าสุดอ่ะเอาจริงๆไหมแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยเนาะ
ละ
อืม
จริงเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเราเราไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะแบบเหมือนครั้งก่อนๆน่ะมันก็เลยไม่ได้มีการเรียกเงินเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
เราไม่ได้รู้สึกว่า แบบอุ๊ยเราจะไม่เอาแล้วจะไป จากคนนี้จะอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
อ่าฮะค่ะ
มันไม่ได้มีโมเมนต์นั้นแล้วอะค่ะก็คือแค่แบบเรารู้สึกว่าก็ต้องต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องแค่นั้นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยไม่ได้เรียกเงิน
ไม่ได้เรียกเงิน
ไม่ได้เรียกร้อง
ใช่
พี่เป๊กเคยง้อแพงสุดเท่าไหร่พี่
อะไร
ก็จากัวไง
อ๋ออันที่หนูเห็นนั่นเหรอคือยากสุดนะ
จากกู้กับเงินสดไง
มันมันหลายเรื่องจนจำไม่ได้แล้วครับตอนนี้
แม้แต่นางเด็ดกว่านางเอาจากัวไปขาย
เออ
นางไม่ใช้
อ๋อเหรอ
ไม่สรุปสุดท้ายพี่เป๊กก็ไปขายนั่นแหละก็เปลี่ยนคันแต่ว่าตอนที่ซื้อรถเราก็บอกว่าห้ามผ่อนนะต้อง
อืม
เออสดสดเลย
ชื่อเรา ต้องซื้อสดห้ามผ่อนแต่ว่าพอใช้ไปใช้มาก็รู้สึกแบบ
อ่า
อยากเปลี่ยนคันอะไรเงี้ยอ่ะพี่เป๊กก็เอาคันนั้นไปขายแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนคันใหม่ให้
อืมค่ะ
อ
อะไรเงี้ยอื
อ่า
ืม
ม
นั่นเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งวันนี้พี่ยักษ์เลยบอกเอาเถอะวันนี้ไม่ปวดหัวถ้าไม่มาล้ำเส้น
ใช่
ไม่มาล้ำเส้น เต็มที่เลย
ใช่
อ้าวฟังกันให้ดีนะน้องๆ
อ่า <laughs> พี่บอกว่าฟังให้ดีนะน้อง
จะ คือพี่เป๊ก
ก็จริงๆถ้าเกิดว่ามันไม่มีการแบบล้ำเส้นจริงอ่ะเราก็ไม่ยุ่ง
ๆค่ะ
คำว่าล้ำเส้นของพี่คือยังไงบ้าง
ก็มายุ่งกับเรามายุ่งกับลูก
อ่าอันนี้คือไม่
อ่ะอันนี้ไม่ได้เลย
อันนั้นแหละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ค่ะใช่แค่นั้นเองไม่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายใจดีเป็นคนใจดีนะคะ
ได้เลยต้องตัดออกเลยห้ามยุ่งเด็ดขาด เออ
เห็นแบบว่า พี่เป๊กรู้สึกไงที่แบบภรรยาของคุณใช้ระบบว่าผู้ดูแลเกิดขึ้นมากับคุณ
เออ
<laughs> อืม ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับก็มันเป็นผู้ดูแลจริงๆมันไม่ใช่เป็น
อืม
เด็กเป็นเมียน้อยเป็นอะไรเหมือนที่เคยพูดมา
ใครพูด
ก็คือแค่ดูแลเฉย
ใช่
เหรอ
อืม
พี่พี่ย่าบอกว่าทุกวันเนี้ย ในที่สุดแล้วนางเคยพูดว่าเฮ้ยไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันนี้พี่อยู่ด้วยกันป่ะ
อยู่ค่ะแต่ว่าเราก็จะมีบ้านเรา
อ่า
ๆอืม
ซึ่งพี่เป๊กอ่ะเขาก็จะมีแบบ ปาร์ตี้บ่อยอะไรเงี้ยเมื่อ
อ่า
ค่ะ
ไหร่ก็ตามเขาปาร์ตี้เราก็จะเอาลูกไปนอนบ้านเรา
อ่า
อ๋อ
ซึ่งเขาก็เราก็ไม่ห่วงเพราะเขามีผู้ดูแลดูแลอยู่
ก็มี
ค่ะ
เวลาเมาจะล้มจะอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ดูแล เพราะฉันจะมีผู้ดูแล
ก็มีคนดูแล
ใช่เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดพี่เป๊กปาร์ตี้อ่ะลูกก็จะไม่อยากอยู่ใกล้แหละเพราะว่า
ดูแลอยู่
อ่า
เขาจะชอบแบบด้วยความที่เขารักลูกไง
ค่ะ
อืม
แล้วพอเขาปาร์ตี้เขาจะอยากกอดอยากหอมอยากอะไรอย่างเงี้ยลูกก็จะเหม็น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 อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็คือไม่เลย พี่เป๊กฮะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความรักของพี่เนี่ยเขาบอกว่ามันเยอะอะ
อืมใช่
อืม
ความรักของพี่มันเยอะทำไมพี่ถึงยอมผู้หญิงคนนี้อะ จากที่คุณนายธัญญามันไม่ได้อำมหิตเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆอะ
อืม
มันอาจจะเป็น เป็นดวงเป็นโชคชะตาที่มันต้องอยู่ด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้เคยมี คนบอกว่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคู่กรรม
คู่เก่า
คู่เวรคู่กรรมอย่างเงี้ยเหรอ
คู่เป็นคู่กรรม
ผู้เวรผู้กรรม
พี่
จะทะเลาะกันยังไงก็ต้องแบบว่า
แหมพูดซะดีเลย
ก็ต้องกลับมาเจอกัน
สุดท้ายก็ต้องกลับมา
นี่
อยู่ดี
อยู่
เคยนะช่วงตอนที่ก่อนเราแต่งงานอะที่เป็นแฟนแล้วจะเลิก
ค่ะ
อืม
นางก็เพิ่งมารู้ตอนจากที่ไปบนแล้วพี่อะเอาดอกกุหลาบหมื่นดอก
อ่า
ไปที่ไหน
ค่ะ
ไปที่
พระตรี
พระตรีมูรติหน้าเซ็นทรัล
มุติ
เออ
เวิลด์เหรอ
เออ
หมื่นดอกนะจ๊ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเลยทำให้เราอะดีคือเลิกแล้วดีเลิกแล้วดีแล้วก็ไปไหนไม่ได้สักที
ค่ะ
ก็เลยคิดอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะดอกกุหลาบหมื่นดอกนั้น
หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
พี่ย่าเคยคิดจะไปจริงๆไหมพี่ย่าคิดตลอดนางคิดจะไปจริงๆหลายครั้ง
เคย เคยก็อ้าวก็เคยฟ้องหย่าแล้วอะไร
เออ
อ่า
แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความที่ตัวตัวตัวพี่เองอ่ะเป็นคนแบบโกรธอะไรแล้วแล้วเป็นคนหายง่ายอ่ะ
ค่ะกดง่ายหายเร็ว
อืม
ใช่แล้วยิ่งพอ มีเงินมาอุ้ยหายเลย
โอ้ตายเลิศจังเลยอันเนี้ยเลิศ
อย่างเงี้ยเออน่าเลือดปะ
ทุกวันนี้กูก็เลยเปลี่ยนกฎไปเลยกลายเป็นแบบว่าพี่แบ๊กรู้สึกไงภรรยาของคุณกลายเป็นแบบว่าเมียหลวงที่ คนพูด
มีหลงยืนหนึ่ง
เมียหลวงอยู่หนึ่งที่คนทั้งประเทศจะต้องเอาเป็นแบบอย่างพี่แป๊กรู้สึกไง
รู้สึกภูมิใจในตัวเอง มันโอ้โหมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ภูมิใจในตัวเอ
เออ
ง
ดูสิแบบว่าพี่ย่าบอกว่าเอาเหอะ ไม่สนใจแล้ว ไม่เหนื่อยแล้ว
ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าพอเราทะเลาะกันทีสุดท้ายก็กลับมาดีกันทะเลาะทีกลับมาดีกันก็ไม่รู้จะทะเลาะไปทำไมก็เออก็เปิดใจยอมรับไปเลยดีกว่าก็มีไปเลยผู้ดูแลหลายๆคนก็ดีก็เราเราจะได้ไม่ต้องห่วงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ถึงขนาดพี่ย่าบอกว่าวันหนึ่งที่บอกพี่พี่ย่า พี่เป๊กอะจัดงานประกวดไม่เป็นไรหรอกพี่ให้แฟนพี่อะจัดงานประกวดนางงามไปเลย
อืม
อ้าวทำไมก็ช่างเขาเถอะเขาอยากจะมีความสุขก็ปล่อยเขามีความสุขนั่นคือความสุขของเขา
และยิ่งตอนนี้ความสุขมากๆตอนนี้เขาจัดนี่เลยค่ะโชว์ครับอี
คืออะไรวะ
เออ
โชว์ครับอีก็คือการ
เหมือน Victoria's Secret อย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ก็คือถ้าเกิดเข้าไปดูในเพจครับอีมีคนตามอยู่ห้าล้านคน
ค่ะ โอ้โห
เออ
ก็คือเป็นภาพผู้หญิงเซ็กซี่แต่เป็นภาพศิลปะทีนี้มันจะมีการโชว์คล้ายๆ
ค่ะ
Victoria's Secret ที่จะเกิดขึ้นวันเอ่อวันที่เท่าไหร่นะพี่
อ่า
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับ
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
พี่เป๊ก
โอ้เลิศจังเลยอ่ะ
คุณไอธัญญาบอกอยากจัดจัดไปเลย
จัดเลยมีประชุมที่บ้านมีครับอีมาที่บ้านสาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาเลยแล้วก็จะมีการขายบัตรดูออนไลน์ซึ่งราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ โอ้แล้วก็สามารถดูออนไลน์ได้เลยเหมือน Victoria's Secret
ใช่ใช่เข้าไปดูในเพจได้
พี่ พี่ย่าเธอเธอลดละเลิกตัดได้จริงๆนะปรงได้จริงๆเนาะ
เออก็เห็นนางมีความสุขก็ทำไปเถอะอย่างเงี้ย <laughs> อยู่ใกล้สาวๆก็ตอนนี้เป็นเงินเดือนแค่เงิน
แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าไถ่อยู่แล้ว
อ่า
เดือนพี่ไปก็ไม่มีจะกินแล้วค่ะทุกวันเนี้ย
ต้องขายหมูปิ้งนะครับ
พี่เป๊กเหตุการณ์อะไรที่พี่เป๊กรู้สึกว่าเฮ้ย ภรรยาของเราเนี่ยโหดสุด
อืมโหดเอาโหดสุดๆเลยค่ะ
เคยมีเหตุการณ์ครั้งไหนที่พี่ โหดที่สุด
ขว้างมือถือใส่หัว
อุ้ยนั่นเบา
เจ็บมันมันมันจริงๆมันมันโหดทุกทุกเรื่องเลย
เช่น
อะไรดีวะเนี่ย
เอาลูกหนีไปอเมริกาไงอันนี้น่าจะโหด
เอ
เออ
อ
สุดเออ
อันนี้โหดสุดสองปีนะนั่นน่ะ
สอง กี่ปี
สองปีได้
สองปี
ปีเดียว
อ๋อเหรอ
เออเห็นไหมลืม
วันนั้นคือยังไงพี่ฮะคือไม่ไหวแล้วคือ
ก็เราทะเลาะ
ไม่เอออเนี่ยวะ
ตอนนั้นเราเราเราทะเลาะเรื่องเดิมๆเดิมๆแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วไม่อยากอยู่แล้วกับคนคนนี้อะไร
อืม
อืม
ค่ะ
เงี้ยแล้วก็วางแผนไว้ว่า จะไปอยู่อเมริกาเลย
ไม่อยู่อเมริกาเลย
อืม
ใช่ไปอยู่ไม่กลับ แล้วก็
ครอบครัวนางอยู่ที่นั่นไง
อืม
ใช่สุดท้ายเนี่ยเราไปด้วยกันนะแต่ว่านี่ก็วางแผนแล้วจะไม่กลับอะไรเงี้ยสรุปก็คือไปแล้วพี่เป๊กก็กลับก่อน
อ่า
แล้วพอเราถึงเวลากลับเราก็ไม่กลับ
ไม่กลับพอเอาเดี๋ยวกลับที่หลังเดี๋ยวตามกลับเอง
ใช่ ปิดมือถือหนีเลย
โอ
อ๋อเหร้อ
ยตอนนั้นทำไงอะพี่เป๊กค่ะเพราะ
ใช่
เอาลูกสาวเข้าไปด้วยนี่พี่พี่เป๊กอยู่ไม่ได้แน่นอน
พี่ย่าปิดโทรศัพท์หนีแล้วก็ไม่ยอมพากลับมาเลยปีหนึ่ง
ก็เคยจะบิน เอฟ สิบหก ไปไง
อ่า
<laughs> จำได้เปล่า
ที่มีคลิปหลุดออกมาที่แบบจะตามไปฆ่าอะไรก็ไม่รู้นั่นเมาไง
คลิปหลุด
เออ
จะเอาอะไรนะ เอฟ สิบ
ก็ทำอะไรไม่ได้ครับมันก็ต้องพยายามบินไปบินมาตลอดช่วงนั้นนะ
ค่ะ
อืม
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 ดูดิจริงๆเพราะฉันอยู่อย่างเงี้ยแหละจริงๆพี่
นั่นแหละ
เออมันเป็นเนื้อคู่
เออก็
เนื้อคู่มันคือเนื้อคู่
อ่ะ ใช่มันคือเนื้อ
ใช
อ่ะ
คู่
่
มันคืออย่างที่แบบเดือนกุมภาคิดออกไหมว่านางนางแบบที่เขาแบบใส่ชุด underwear
ขับอีขับอี
พวกแบบว่า ชุดชั้นในคุณไอ้เนี่ย happy ใช่ไหม happy จัดไปเลย
จัดเลย มาประชุมที่บ้านก็ได้ด้วย
จัดไปเลยโอ้โหแต่ละคนนี่ประชุมที่บ้านแล้วมามามา
อืมมีประชุมที่บ้าน
casting ที่บ้านใช่ไหม
ก็ไม่ไม่ได้ casting ค่ะแต่ว่าก็มาประชุมมีการเซ็นสัญญาเนาะกับสาวๆที่บ้านก็ happy ถ่ายรูปยิ้ม
หรอ
โอ้ยเหมือนอันนั้นเลยเนาะเหมือน
แฉ่ง
Victoria's Secret นะเซ็นสัญญง
อืม
อ๋อเป็นนาง
สัญญา
ซึ่งถ้าเกิดผู้ชายคนไหนอยากดูนะคะไปซื้อบัตรได้วันที่เท่าไหร่นะ
แบบ
เริ่ม
สามสี่ห้ากุมภา
อ่าสามสี่ห้ากุมภาครับ
ในเพจครับอี
ไปซื้อไปซื้อดูแบบออนไลน์ได้เลย
อืม
ใช่เพราะว่าจะมีมีครูเล้งมาจัดการเรื่องโชว์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นอะไรที่แปลกใหม่ไม่ไม่ได้เป็นโชว์ที่โป๊แต่เป็นโชว์ที่แบบศิลปะอะไรอย่าง
อ่า ค่ะ อืม
อืม
เงี้ยค่ะเรายังอยากดูเลยอ่ะ
อืม
เออว่าเป็นยังไง
อืม
ใช่
แต่จัดโดยสามีคุณ
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่ย่า
ปลื้มปริ่ม
พี่ย่าถามจริงเหอะอะไรที่จุดเปลี่ยนว่าเราอย่าไปตามเราตามแล้วเราเหนื่อยเราจิกแล้วเรายิ่งเหนื่อย
อืม อยู่นิ่งๆดีกว่า
อืม ก็มันเหมือนทะเลาะไปทะเลาะมาแล้วมันรู้สึกเสียสุขภาพจิตอะ
ค่ะ
แล้วแล้วมันมันหดหูใจอะ จนเราก็เลย อยู่ดีก็คิดขึ้นมาได้เองโดยที่โอเคเราเราก็เหมือนเราก็ใช้แบบสวดมนต์ด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ทำบุญด้วยนะแล้วขอ
เอาธรรมะเข้ามาช่วยด้วยอะ
ขอตลอดเวลาว่าขอให้เราอะเลิกแบบเครียดเลิกทุกเรื่องนี้ในเมื่อเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เราเปลี่ยนตัวเราเองดีกว่าอะไรอย่าง
ค่ะ
บุญเลิศเนาะ
อืม
เงี้ย
หมายถึงว่าเวลาที่คุณไปไปสวดมนต์กับพระอย่างเราก็จะไปขอเงินของานพี่เป๊กฟังแล้วเป็นไงคะภรรยาเวลาไปเจอพระศักดิ์สิทธิ์ขอให้แบบว่าไม่เครียดเรื่องผัวเนี่ยค่ะ
เออ
ตื้นตันใจ
ไว้
ตื้นตันใจ
เปล่าหรอกคือจริงๆมันมันโอ้โหนี่มันจะยี่สิบปีแล้วที่มีเรื่องมีราวมาเนี่ยครับมันถึงวันนี้อีกไม่กี่ปีก็จะห้าสิบแล้วเรื่องเหล่านี้มันก็ชินชาแล้ว
ค่ะ
แต่แต่เหมือนแบบเวลาเวลาสมมติว่าโอเคสวดมนต์โอเคทำใจได้นู่นนี่นั่นแต่บางทีมันก็มีบางเรื่องปี๊ดไง
ก็
อ่า
พอปี๊ดอ่ะ เฮ้ยหยุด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 ไปทำบุญขนาดนี้จะมาปี๊ดอะไรขนาดนี้อะไร
อ่ามีบอก
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ย
เรามีบอกเรา
พระไม่ไม่ไม่บอกเลยว่าต้องทำสมาธิต้องอะไร
ใช่
ว่าเกิดไปคู่กันจริงๆอ่ะ
โอ
จริง
้
เอาตรงๆนะ
เนื้อ
นะ
พี่ย่าเอาจริง
คู่
ไม่รู้อะถ้าสมมติวันนี้คุณดูอะเชื่อยังไงว่าเมียหลวงสามารถกำ
นานมาก
นะ
แบบว่า
นาน
สามีอยู่ในหมัดได้
เออ
อะไรที่ทำให้พี่ย่าแบบว่าเด็กเด็ดจริงๆรู้ว่านางเป็นคนงกครีมนางก็จะไม่ซื้อที่อื่น
ก็
อืม
นางจะใช้ของคลินิกของน้องสาวพี่เป๊ก
ใช่ค่ะ บี บีคลินิก
ใช่
เออ
ใช้ในบีบีคลินิกทุกอย่าง
บี บี Care ใช่ค่ะ
แต่ครั้นี้ยไอ้พวก การบำรุงของพี่นี่คืออะไร
ก็คือก็จะมีตัวเสริมนะคะเป็นเป็นอาหารเสริมตัวนี้คือตัวมาเจนต้าเพราะว่าเราอะได้มารู้จักคุณหน่อยคุณหน่อยปนัญชิตาแล้วทีนี้
คือ อืม
ค่ะ
เนี่ยเราก็ได้ติดตามผลิตภัณฑ์ของเขาว่าเวลากินผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วมันเห็นผล
อืม
แล้วเขาชอบทำออกมาแล้วของของขาดตลาดหมด
อืม ขายดี
อ่า
ขายดีมากจนหมดเราก็เลยมารู้จักกันก็เลยแบบอยากที่จะมาทำอ่ะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนใส่ใจดูแลตัวเอง
อ่าอ่า
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นมาเจนต้ายี่สิบหกนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมยี่สิบหกชนิดสารสกัดยี่สิบหกชนิด
มันคืออะไรพี่แป๊ะ
เออ
มันเป็นเอ่อเป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของฮอร์โมนผู้หญิงซึ่งมีรีวิวจากลูกค้าจริงๆนะ
ค่ะ อืม
บอกว่าปวดท้องประจำเดือนเนี่ยบางคนก็หายไปเลยบาง
อ่า
ค่ะ
คนก็ปวดน้อยลงแล้วก็มีคนที่เป็นวัยทองอ่ะเวลาแบบ นึกออกปะผู้หญิงวัยทองอ่ะจะจะมีความแห้ง
ฮะ
มีความแห้ง
ไม่สามารถที่จะมีอะไรกับสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าคือมันกลับมาดีเหมือนเดิมใช่
ค่ะ ชุ่มฉ่ำเหมือนเดิม
อืมหมายถึงว่ามันก็เหมือนว่าทำให้สดชื่นกันอีกรอบนึง
ซึ่งอันนี้เรา ใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าสารสกัดเนี่ยที่เด่นๆเลยนะมีสารสกัดจากผลไม้ที่มีสรรพคุณต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งตัว
ค่ะ
อืม
นี้ได้รับรางวัลนะคะจาก เอส ไอ ไอ เอฟ สองพันสิบเก้า
อืม
ซึ่งได้รับรางวัลจากประเทศเกาหลี
ฮะ
อันนี้เขาบอกว่าจะช่วยให้ชะลอวัยทำให้ดูเด็กทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้น
เออ
ผิว
ค่ะ
อันนี้ได้รับรางวัล
ตัวเนี้ยนะเพราะว่าเขาบอกเป็นผลไม้ยี่สิบหกชนิดอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นบีทรูทที่
ค่ะ
อ่ะ
ช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนของผู้หญิงจะทำให้เรากลับมาสู้ซ่าเหมือนโซดา
ฮะ
อ
อีกครั้ง
อ๋อเหรอตัวเนี้ยเหรอ
่ากลับมาซูซ่าเหมือนโซดาอีกสักครั้ง
ได้ข่าวว่าคุณให้สามีคุณกินด้วย
ไม่ไม่ได้ให้กินนะคะเขาไปกินเอง
อ๋อเหรอ
เออ
พี่เป๊กพี่
แล้วพี่
เป็น
กินวันละสอง
เป็นยังไง
เป็นไงซูซ่าเหมือนโซดาไหมครับพี่
ซองบอกสิ
อาการมีเมน หายปวดท้องเมนเลย
หายปวด ไม่แต่ผิวอะ
ผิวมัน
ผิวดี
ผิว
มันก็
ขึ้น
มันดี
มันลื่นนะครับมันลื่นมัน
ปกติพี่เป๊ก
ค่ะ
ลื่น
อะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองจะมี
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ทาครีม บี บี คลินิก บี บี แคร์บ้างแต่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมผู้หญิงที่พี่ไปกินแล้ว
ค่ะ
เออ
เขาบอกเอ้ยรู้สึกว่าผิวเขาลื่นขึ้น
แสดงว่าผู้ชายก็ทานได้เออ
ใช่ผู้ชายก็ทานได้แล้วก็จะมีตัวโปรไบโอติกซึ่งตัวนี้เป็นตัวดีมากจะช่วยปรับสมดุลของผู้หญิงนะคะแล้วก็ยังมีเอ่อ
ค่ะ อืม
elderberry ที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
อ๋อเห
อืม
นะใช่ตัวนี้ดีมากคือทานง่ายรสชาติเนี่ยเหมือน
รอ
เหมือนโยเกิร์ต
ค่ะ
อืม
ผสมเบอร์รี่ลองไหมคะก็คือเปิดตรงนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวบอมลองเองก็ได้นี่อ่ะ
อ่ะพี่ไปแกะหน่อยแกะให้ เอ็มมอหน่อยนะคือทานง่ายอร่อยจริง
นะฮะ อ๋อเหรอ
เนี่ยเราแค่แกะซองแล้วก็เทเข้าปากอืม อืม
อืม
อร่อยไหม
อืม
กินง่ายจริง
อืมอืม
อร่อยจริงผู้ชายก็กิน
เออ
เออ
ได้นะ
แล้ว
ใช่ซึ่ง
แล้วก็ช่วยปรับสมดุลในร่างกายผู้หญิงด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีผู้หญิงหลายคนที่กินแล้วอย่างเพื่อนมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเป็นสิว
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเขาไปลองกินดู
ค่ะ
คือไอ้รอยสิวมันจางลงเขากินไปประมาณสองอาทิตย์มันจะจางมันช่วยเรื่องผิวเลยอ่ะแล้วให้ความชุ่มชื้น
อืม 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 อืม
ทำให้ไม่แก่
เพราะมันจริงๆแล้วกล่องมันแพงมากไหมพี่ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกล่องหรูหราขนาดเนี้ย
ตัวนี้ดีมาก หนึ่งกล่องเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สร้างอาชีพให้กับสถานการณ์ตอนนี้ที่สถานการณ์โควิดนะคะอยากให้ทุกคนมีรายได้ซึ่งต้องบอกว่าตัวแทนจากคุณหน่อยปนัญชิตาเนี่ยตัวแทนคือประสบความสำเร็จดีเยี่ยมมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นี่ไงแต่ตามรูปนี้ใช่ไหมคะ
คือซื้อรถคือรวยมากอะจริงๆนะ
อืม ตัวแทนรวยของพวกเราอีกเดี๋ยวนี้
ใช่
เออ
ฮะ
คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากลองเป็นตัวแทนแล้วมาแบบตั้งใจจริงๆนะ คือคุณสามารถที่จะซื้อบ้านซื้อรถได้แบบนี้เลยนี่คือตัวแทนจริงๆที่ภาพที่เราเห็นเนี่ยค่ะใช่แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองก่อนก็กล่องละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันผู้หญิงคือชัดมาก
อ๋อเหรอ อืม
คือปวดท้องประจำเดือนเนี่ยจะหายหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้หายแต่ว่ามันจะเบาบางลง
เออ
จากคนที่ต้องกินยาแก้ปวดท้องอ่ะมันก็จะจะเบาบางลงเลยอ่ะไม่ต้องกินยาและ
อืม
ค่ะ
อย่างที่บอกคือผู้หญิงที่เป็นวัยทองอ่ะ ชัดมาก
อืม
ชัดมากจริงเพราะว่า
แน่นอนสามกล่องสามกล่องนี้ก็พอที่จะเห็นผลแล้วล่ะเนาะ
ใช่ค่ะสามกล่องเนี่ยหนึ่งเดือนเพราะ